สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันพุธที่ สิบหก สิงหาคม นะคะ จัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้จ้ะ คลิปนี้นะคะ เป็นไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเนาะ ซี เอฟ สาม ต้นขึ้นไปนะคะ สาม ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี ได้ทั้งโอนและเก็บปลายทางเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงสาม แม่ค้าขอค่าส่งเหมาๆ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นเลยนะคะ แพ็คให้มาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าไม้จะราคาไหนนะคะ แพ็คให้อย่างดีอย่างเนี้ยบทุกกระถางเลยนะคะ อัดความชุ่มชื่นให้เต็มที่นะคะ แพ็คแบบตะกร้าน้องไม้จะได้รับแสงเพียงพอถึงมือลูกค้านะคะ สดชื่นสดใสแน่นอน อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็ เชื่อได้ว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามา ก่อน ก่อนไปเริ่มเนาะ <laughs> ก่อนไปเริ่มดูกันอย่าลืมจดชื่อนะคะ จดชื่อบอนที่ต้องการนะคะ กับลำดับต้นที่ต้องการ ให้แม่ค้าด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่เน้นว่าจะเลือกต้นไหนก็คือแจ้งชื่อบอนแม่ค้าก็ได้นะคะ จดชื่อสนใจต้นไหนแล้วก็โทรหาแม่ค้าได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ หรือใครจะถนัดสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้ก็ได้ นะคะ ส่องมาปุ๊บ สแกนปุ๊บ จะเป็นหน้าแชทไลน์ของแม่ค้าเอง สามารถกดส่งสติกเกอร์ทักทายกันไว้ได้ ไม่ซื้อยังไม่เป็นไร ทักทายกันไว้ได้นะคะ เผื่อรอบหน้ารอบไหนมีไม้ถูกใจนะคะ หรือลูกค้าพร้อมที่จะ ซี เอฟ ไม้เพิ่มเมื่อไหร่ก็สามารถทักแม่ค้าได้ จะได้ทักกันไวขึ้นนะคะ เพราะเราแอดเพื่อนกันไว้แล้วเนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ มุมขวาล่างนี้เลย ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เผื่อเวลามี ไม้สวยๆนะคะ จะได้เห็นทันท่วงทีเนาะ ระบบมันจะได้แจ้งเตือนไวขึ้นนะคะ จะได้เห็นคลิปเร็วขึ้น เพราะถ้าไม่ได้กดติดตามไว้บางทีกว่าเราจะเห็นน่ะ กว่าระบบมันจะดันขึ้นมาให้ลูกค้าที่ไม่ได้ติดตามเห็นนะ สองถึงสาม วันนะคะ ถ้ากดติดตามไว้มันจะเด้งขึ้นมาไวขึ้น อาจจะแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นไวขึ้นเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคลิปนี้จะมีไม้อะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์นะคะ ป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้เลย ฟอร์มสูงๆ อัพขึ้นไซส์แปด ไซส์สิบได้นะคะ เทพเทวฤทธิ์ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง และก็อันนี้ต้นที่สองจ้ะ มีสองต้นนะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ สองร้อย บาทจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ อันนี้มีต้นเดียว ชื่อว่า สายพระเนตรนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสายพระเนตร สายพระเนตรต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีต้นเดียวโตขึ้นเป็นไม้กัดสีสวยมากนะคะ สายพระเนตร สองร้อยห้าสิบ บาทจ้า ถัดมาตรงนี้เป็นบัวสวรรค์ บัวสวรรค์นะคะ ป้ายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ บัวสวรรค์ให้ไปที่กระถางละ สองร้อย บาทนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองนะคะ สองร้อย บาท บัวสวรรค์ ต่อมาตัวนี้เป็นสาวนครชัยศรี นี่ อันนี้เป็นตัวหน้าด่างชมพูนะคะ สาวนครชัยศรี ออกด่างเหลืองด่างชมพูแบบนี้เลย กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นะคะ สาวนครชัยศรีต้นนี้ขออยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หน้าสวยเลย แล้วก็จะเป็นสาวนครชัยศรีแผลง อันนี้มีสองต้นในกระถางนะ นี่ อันนี้เป็นต้นเล็กนี่ด่างมาแล้วนะคะ มีสองต้นในกระถาง มีต้นลูกแทงขึ้นมาด้วย ต้นลูกก็แดงด่าง <laughs> ด่างแล้วนะคะ อันนู้นด่างเหลือง อันนี้ด่างชมพูแบบนี้นะคะ ให้ไปเท่ากันนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท มีสองต้นในกระถาง มีตัวหน้าปกติกับหน้าแผลงนะคะ สาวนครชัยศรีจ้ะ ส่วนตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์ฮับสวยๆแบบนี้เลย ให้เท่ากัน สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยมากนะ สามต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า ทั้งหมดเลยนะคะ ชอบต้นไหนแจ้งแม่ค้านะจ๊ะ ถัดมาทางด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผลง นะคะ ตัวด่างน้อยนะคะ มณีล้อมเพชรแผลงตัวด่างน้อย เอาไปที่ สองร้อย บาทนะคะ สองร้อย บาท เชื่อเถอะว่ามันด่างนะคะ เนี่ยมีเชื้อด่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดฮาร์ปเปิดด่างมาสักใบแน่นอน อันนี้ต้นที่หนึ่ง อ่ะ อันนี้ต้นที่สอง ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองหลอดใหม่ด่างนะ ออกด่างเหลืองด้วยนะ เห็นไหมคะ ด่างนะ มีเชื้อด่างแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆ ไปเก็บตั้งแม่กันไว้ได้ลูกค้าจ๋า มณีด่างประมาณนี้ ลูกแทงขึ้นมาสวยมากนะคะ ต้นละสองร้อยบาท ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะ เป็นศิลาเพชรนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า ทั้งหมดเลยนะ ศิลาเพชรนะคะ ให้ไป ศิลาเพชรต้นนี้ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ศิลาเพชร เหมือนจะออกแผลงๆนิดๆด้วยนะคะ สวยลายกระดูกสีดำ ศิลาเพชรนะ สองร้อยบาทมีต้นเดียว ส่วนต้นนี้เป็นเหลืองนะคะ ไม้เหลืองเงินทองนาคนะคะ เหลืองเงินทองนาคเอาไปที่ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทละกันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลืองเงินทองนาคจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ เพชรศรีปทุม เพชรศรีปทุมนะคะ ไปต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใบหนาๆ ก้านแข็งแรงนะคะ เป็นไม้กัดสีนะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นเดียวกัน ต้นที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ ต้นที่สอง อืม นี่จ้ะ กัดสีแล้วนะคะ สวยๆเลย แล้วก็อันนี้ต้นที่สาม ใบหนามากนะคะ ก้านแข็งแรง ใบแข็งแรง มีอยู่สามต้นนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า เพชรสีปทุม ถัดมาทางด้านนี้เป็นอัปสรสวรรค์ มีต้นลูกแทงมาแล้วนะ อัปสรสวรรค์นะคะ ไปที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง สองร้อยบาทต้นที่สองค่ะ มีต้นลูกแทงมาแล้วเหมือนกันนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ อัปสรสวรรค์ ถัดมาทางด้านนี้เป็นอสงไขยนะคะ อสงไขย อันนี้ต้นที่หนึ่งอะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นละสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ต้นที่สอง กัดหน้าชมพูมาแล้ว แล้วก็ป้ายเขียวด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ต้นที่สามจ้ะ สองร้อยบาทนะคะ อสงไขยจ้า ต่อมานะคะ ทางด้านนี้เป็นเพชรพระนครนะคะ เพชรพระนครให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ด่างแดงสวยๆ หน้าชัดๆแบบนี้เลย มีกระถางเดียวนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นชายชลนะคะ ชายชลป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งนะคะ ไปสองร้อยบาทนะคะ แล้วก็กระถางที่สอง นี่ สองร้อยบาทนะคะ ชายชล ฟอร์มพุ่งๆนะคะ อัพขึ้นไซส์แปดได้อีกนะ หลอดใหม่มาแล้ว สองร้อยบาทนะคะ ชายชลจ้า ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นสีคุณปลื้ม สีคุณปลื้มนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นางออกป้ายมาแล้วโตขึ้นนางจะออกใบเป็นสีเฉดนี้ แล้วก็จะป้ายออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ โตขึ้นใบสวยมาก สีคุณปลื้มนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้เป็นแสงประภัสสรนะคะ แสงประภัสสรไปกระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ สวยมาก มีไม่มากแล้วนะคะ ไซส์นี้รุ่นนี้จะหมดแล้วนะ จะหมดรุ่นแล้วนะคะ มีไม่มากนะ ใบใหญ่ เทียบกับมือแม่ค้าได้เลยนะคะ โตขึ้นจะมีหูใต้ใบ พื้นใบออกสีชมพู กระดูกสีน้ำตาลเข้มนะคะ สวยมาก กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว แสงประภัสสรนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า มีทั้งหมดอยู่สี่กระถางนะ อันนี้กระถางที่หนึ่ง เดี๋ยวแม่ค้าให้ดู อ่ะ อันนี้กระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสวยๆนะคะ อันนี้กระถางที่สองจ้ะ สอง และก็ฝั่งนี้เป็นสาม อืม อ่ะ อันนี้ต้นที่สาม ฟอร์มกำลังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ต้นที่สี่ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แสงประภัสสรจ้า ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นเศรษฐีปีชวดนะคะ มีด้วยกันอยู่สองหน้าเลยนะคะ มีตัวด่างแดงกับด่างขาว ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ นี้จะออกแผลงนิดๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวด่างแดงนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เศรษฐีปีชวดนะคะ เศรษฐีปีชวดอันนี้ให้ไปที่ เศรษฐีปีชวดอันนี้ส่งฟรีให้เฉพาะเศรษฐีปีชวดนะคะ ให้ไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะคะ เป็นไม้ใหม่ยังเป็นไม้ใหม่อยู่นะคะ ไม้ของอาจารย์วิรัตนะสวนมาลัยทองนะคะ เศรษฐีปีชวดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี้ต้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ต้นที่สองนะคะ ต้นสวยมาก ต้นแม่เขาสวยนะ มีทุกสีครบเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นไม้ที่ด่างยากพอสมควร ชอบด่างตอนใบแก่ๆแล้วเหมือนกันนะคะ ไม้พวกนี้นะ อ่า นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งและต้นที่สอง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เศรษฐีปีชวดนะคะ เป็นปีเกิดของใครบ้างเอ่ย นะคะ มีอยู่สองต้นนะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นหนุมานประสานกาย หนุมานประสานกายให้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ป้ายสวยมากต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองหลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ สวยมาก มีอยู่สองต้นนะคะ หนุมานประสานกายนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท เปิดด่างสวยๆมาแบบนี้แล้วนะจ๊ะ สามร้อยห้าสิบบาท ดารานพรัตน์ มีว่างกระถางเดียวนะคะ ต้นอื่นๆยังไม่ได้ up size ให้นะ อันนี้ up size เปลี่ยนดินให้แล้ว น้องสามารถอยู่ในนี้ได้อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนดินใดๆ ดินยังใหม่อยู่เลยนะคะ สารอาหารยังครบถ้วนจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นสัตตบงกฎนะคะ สัตตบงกฎต้นนี้แม่ค้าให้ไปที่ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สัตตบงกฎนะคะ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลย ป้ายชมพูเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ เป็นเมืองนครชุม นะคะ เมืองนครชุมเอาไปที่ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นที่สองค่ะ เริ่มป้ายมาแล้วนะ โตขึ้นนางจะป้ายสีเข้มเข้มขึ้นนะคะ อย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นความป้ายของเขา มันจะเข้มขึ้นชัดขึ้นนะคะ เมืองนครชุมนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองจ้า ถัดมาทางด้านนี้นะคะ เป็นรักเอย รักเอยนะคะ จะเป็นไม้แยกหน่อ สีต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดนะคะ สีมาครบทุกต้น ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ รักเอยนะคะ รักเอยให้อยู่ที่ ไม้แยกหน่อนะ ด่างสวยๆ ด่างครบๆ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เอ่อ ให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อโตไวนะคะ แล้วก็แทงหน่อไวด้วยนะคะ นี่ต้นที่หนึ่งจ้ะ อ่า อันนี้ต้นที่สองค่ะ สีมาครบทุกต้นนะคะ มีด่างขาวและด่างเหลืองมาพร้อมนะคะ อันนี้เป็นต้นที่สาม ไม้แยกหน่อนะคะ อันนี้ต้นที่สาม สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ และต้นที่สี่จ้ะ นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รักเอย มีด้วยกันทั้งหมดสี่ต้นนะคะ เป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ค่ะ เป็นโชคล่ำซำ โชคล่ำซำตัวนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อนะคะ โชคล่ำซำ ต้นนี้ให้ไปที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นไม้แยกหน่อนะคะ โชคล่ำซำด่างชมพูมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะ มีหนึ่งกระถางนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาด้านหลังตัวนี้ก็ไม้แยกหน่ออีกเช่นเดียวกัน เป็นสีเลิกงาม สีเลิกงามนะคะ ไม้แยกหน่อไม้เริ่มเริ่มจะกัดสีกัดลายขึ้นมาแล้วนะคะ สีเลิกงามไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้ ไม้แยกหน่อ ต้นนี้แม่ค้าขออยู่ที่ สีเลิกงามส่งฟรีให้ละกันนะ ขออยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นไม้แยกหน่อ เวลาแม่ค้าแบ่งหน่อก็คือมันจะมีชิ้นมีเขี้ยวเล็กๆติดมาด้วยอยู่แหละ มันจะแทงขึ้นมาไวโตไวนะคะ ไม้แยกหน่อโตไวกัดสีไวให้สีสวย แต่อาจจะฟอร์มไม่สวยเพราะเขาแยกหน่อมาเขาจะสูงแข่งกับต้นแม่เนาะ แต่กัดสีสวยเหมาะแก่การไปตั้งแม่ต่อนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต้นที่สองนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีนะคะ และต้นที่สามค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท สำหรับสีเลือกงามกับไอเศรษฐีปีชวดเนาะ อันนั้นเป็นราคารวมส่งให้นะคะ นี่ห้าร้อยห้าสิบ บาท มีสามต้นนะคะ สีเลือกงามไม้แยกหน่อค่ะ ทั้งสามต้นเลย ต่อมาทางด้านนี้เป็นเพชรเมืองคอน เพชรเมืองคอนตัวนี้ก็หายากนะคะ ด่างขาว อันนี้ดอกออกด่างเหลืองนิดๆ ด่างขาวด่างแดงด่างเหลืองแบบนี้เลย ไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้มีมาหน่อเดียว เพชรเมืองคอนต้นนี้ขออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แข็งแรงนะคะ แยกหน่อสวยๆเลย มีต้นเดียวนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ก็ไม้แยกหน่ออีกเช่นเดียวกัน มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนะคะ ด่างสวยมาก มีด้วยกันทั้งหมดสามหน่ออ่ะ มณีล้อมเพชรนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสามหน่อนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ให้ไปต้นละ ขออยู่ที่แยกหน่อสวยมากเลยนะ สวยมากนะคะ มณีล้อมเพชรตัวนี้มาแยกหน่อ เอาไปต้นละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ สามร้อยแปดสิบบาทนะ อันนี้ต้นที่หนึ่งค่ะ อ่า อันนี้ต้นที่สองค่ะ และต้นที่สามค่ะ ฮาร์ปทั้งหมดเลยนะคะ แยกหน่อทั้งหมดนะคะ ทั้งสามต้น สามร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ มณีล้อมเพชรค่ะ ต่อมานะคะ ทางด้านนี้ อันนี้เป็นเก้าทับนะคะ เก้าทับ เก้าทับฟอร์มใหญ่ ด่างประมาณนี้เลยนะคะ ด่างขาวติดด่างเหลืองมาแล้วด้วย เก้าทับหรอ อืม อันนี้หลอดใหม่ด่างเหลืองนะคะ ต้นที่สอง เก้าทับไซส์นี้ ด่างประมาณนี้นะคะ แม่ค้าให้ไปที่ต้นละ เท่าไหร่ดี สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ต้นที่หนึ่งจ้ะ อ่ะ ต้นที่สองนะคะ เริ่มมีหัวแล้วแหละ ใบเริ่มแก่แล้วดูสังเกตที่ลายกระดูกนะคะ เริ่มแก่ละ แล้วก็อันนี้หลอดใหม่รู้สึกจะติดด่างเหลืองมานะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท เอาไปสองร้อยสามสิบบาทละกันลูกค้า เก้าทับนะคะ สองร้อยสามสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะ ทางนี้มีชื่อว่ามณีจันทร์นะคะ สองต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกัน มณีจันทร์ เปิดใบใหม่มาด่างสวยมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็เปิดใบใหม่มาแล้ว มณีจันทร์นะคะ ขออยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ไม้แยกหน่อจ้ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่สอง อันนี้ใบใหม่ก็เปิดด่างเหลืองมาแล้วเช่นเดียวกัน เริ่มกัดลายมาแล้วด้วยนะคะ มณีจันทร์สองร้อยแปดสิบบาทจ้า ต่อมานะคะ ทางด้านนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ ป้ายแดงสวยๆ อันนี้ต้นที่หนึ่ง สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ เจ้าสาวและต้นที่สองค่ะ สองร้อยแปดสิบบาท ล็อตใหม่ป้ายมาแล้วนะ มีอยู่สองกระถางจ้า ต่อมานะคะ ทางด้านนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ เศรษฐีเงินล้านก็คือปราสาททองด่างนั่นเอง ถ้าไม่ด่างเขาก็เรียกว่าปราสาททองเนาะ ถ้าด่างก็เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ ต้นที่หนึ่ง นี่จ้ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ เศรษฐีเงินล้านต้นที่หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นต้นที่สองจ้า ติดด่างแล้วแบบนี้เลยนะคะ และต้นที่สามนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เศรษฐีเงินล้านจ้า ถัดมาทางด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ รัตนรุ่งเรือง รัตนรุ่งเรืองเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด่างแดงสวยๆแบบนี้เลยต้นที่หนึ่ง ทางด้านนี้ต้นที่สองจ้ะ และต้นที่สามจ้ะ อ่า รัตนรุ่งเรืองกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซี เอฟ ห้า เอ่อ สามต้น ซี เอฟ สามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีปลายทางนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย แต่ถ้าไม่ถึงสามนะคะ บางท่านอาจจะถูกใจต้นเดียว แม่ค้าขอค่าส่งเหมาๆเพียง ห้าสิบบาทเท่านั้น เพราะแม่ค้าแพ็คแบบตะกร้านะ ต้นทุนการแพ็คสูง แม่ค้าทนุถนอมไม้ให้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยเต็มที่ที่สุดนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็จะมีไม้ประมาณนี้ สนใจต้นไหน โทรหากันได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จัดส่งของให้พรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัสนะคะ ของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันศุกร์วันเสาร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่เกินนี้นะคะ จะส่งให้วันพฤหัสนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ